ส่วนประกอบของแผง SOLAR CELL แผง SOLAR CELL หนึ่งแผงจะประกอบไปด้วยกระจกและแผ่นฟิล์ม อี วี เอ แผ่น SOLAR CELL ซึ่งต่อแบบอนุกรมกันไว้แล้ว แผ่นฟิล์ม อี วี เอ ซึ่งจะซีลประกบกับแผ่น อี วี เอ ด้านบน และเทสลาฟิล์ม กระจกชั้นบนสุดของแผง SOLAR CELL จะทำหน้าที่ลดการสะท้อนของแสง เพื่อให้แผง SOLAR CELL สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ แผ่นฟิล์ม อี วี เอ มีลักษณะเป็นพลาสติกฟิล์ม แผ่นขุ่นคลุมแผง SOLAR CELL ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยป้องกันไม่ให้แผง SOLAR CELL สัมผัสกับกระจกและเทสลาฟิล์มโดยตรง และช่วยป้องกันไม่ให้น้ำและความชื้นเข้าไปในตัวเซลล์ แผง SOLAR CELL จะประกอบไปด้วยเซลล์หลาย ๆ เซลล์ต่อกันแบบอนุกรม ภายในหนึ่งเซลล์จะประกอบไปด้วยแผ่นขั้วไฟฟ้าด้านหน้า สารกึ่งตัวนำ Type N สารกึ่งตัวนำ Type P และแผ่นขั้วไฟฟ้าด้านหลัง สารกึ่งตัวนำ Type N คือแผ่นซิลิคอนที่ผ่านกระบวนการโดปปิ้งด้วยสารฟอสฟอรัส ส่วนสารกึ่งตัวนำ Type P เป็นแผ่นซิลิคอนที่ผ่านกระบวนการโดปปิ้งด้วยสารโบรอน เมื่อ SOLAR CELL ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ สารกึ่งตัวนำ Type N จะทำหน้าที่ส่งอิเล็กตรอนไปยังสารกึ่งตัวนำ Type P และเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า เมื่อประกอบกระจกและแผง SOLAR CELL ที่หุ้มด้วยแผ่นฟิล์ม อี วี เอ แล้วก็จะวางไว้บนแผ่นเทสลาฟิล์มซึ่งทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของตัวเซลล์ทั้งหมด อีกทั้งยังช่วยระบายความร้อนให้กับแผง SOLAR CELL อีกด้วย เมื่อประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน ขอบด้านนอกสุดจะถูกห่อหุ้มด้วยอลูมิเนียม ที่ใช้ป้องกันจากแรงกระแทกด้านข้าง และเป็นที่ยึดแผง SOLAR CELL เข้ากับที่ติดตั้งอีกด้วย เท่านี้แผง SOLAR CELL ก็พร้อมผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แล้ว